กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Tech for Biz นะคะ รายการที่จะพาไปเจาะลึกเรื่องเทคโนโลยีสำหรับธุรกิจค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นที่สำคัญมาก ๆสำหรับผู้ประกอบการ SME เลยค่ะ เรื่องความพร้อมในการเอา AI มาใช้ในงานการตลาด เรามีข้อมูลจากการศึกษา SME ในเขตกรุงเทพมาดูกันค่ะ เราจะมาสำรวจกันนะคะว่าตอนนี้ SME บ้านเราเนี่ยตื่นตัวกับ AI แค่ไหน แล้วกำลังเจอกับความท้าทายอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยจะปรับตัวยังไงให้ทันโลกยุค AI นี้ค่ะ ประเด็นแรกที่น่าสนใจมากจากข้อมูลนะคะ ก็คือ SME ในกทมเนี่ยส่วนใหญ่เกือบเกือบ65%เลยค่ะ ที่รู้จักหรือว่าเริ่มตระหนักถึง AI แล้ว
ครับ รู้จักกันเยอะทีเดียว
แต่ว่าที่น่าสนใจคือมีแค่ประมาณ 25%เท่านั้นค่ะ ที่เริ่มเอา AI มาใช้จริง ๆ ในด้านการตลาด ส่วนใหญ่ยังอยู่ในช่วงแบบศึกษาข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเอง ตรงนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างนะคะ
ใช่ครับ ตัวเลขนี้น่าสนใจมากนะ คือมันมีช่องว่างอยู่จริง ๆ แล้วเราต้องไม่ลืมนะครับว่า SME เนี่ยคือกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจไทยเราเลย สัดส่วนนี้กว่า 99%ของธุรกิจทั้งหมด แล้วก็จ้างงานคนเยอะมาก การที่ SME ส่วนใหญ่ยังไม่เริ่มใช้ AI จริงจัง ทั้งๆที่รู้ว่ามีประโยชน์นี่แหละครับ อันนี้คือความท้าทายใหญ่เลย ท่ามกลางแรงกดดันให้ต้องปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มตัว ซึ่งภาครัฐเองก็พยายามผลักดันอยู่นะครับ อย่างนโยบาย Thailand 4.0 เนี่ยก็เน้นเรื่อง AI ด้วย
อืม ค่ะ แล้วถ้ามองในมุมประโยชน์ทำไม SME ถึงควรจะรีบเข้ามาใช้ AI ล่ะคะ งานวิจัยเขาบอกว่ามันช่วยอะไรได้บ้างคะ
โอ้ ประโยชน์ชัดเจนมากครับหนึ่งเลยนะ คือช่วยให้เข้าใจลูกค้าได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลย แบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อน ลองนึกภาพ AI วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าจำนวนมหาศาลเลย ทั้งพฤติกรรมการซื้อ ความสนใจต่างๆ เพื่อแบ่งกลุ่มลูกค้าได้ละเอียดขึ้น คาดการณ์ความต้องการล่วงหน้าได้แม่นขึ้นครับ
อ๋อ ค่ะ
2 คือช่วยในการตัดสินใจทางธุรกิจได้เฉียบคมขึ้น คือมีข้อมูลมารองรับไม่ใช่เดาเอา และ 3 อันนี้สำคัญมาก คือการสร้างประสบการณ์เฉพาะบุคคล หรือ personalization ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกพิเศษ และก็ผูกพันกับแบรนด์เรามากขึ้น
ขยายความเรื่องประสบการณ์เฉพาะบุคคลหน่อยได้ไหมคะ มันต่างจากที่เราเคยทำการตลาดแบบเดิมๆยังไงบ้างคะ
ต่างกันชัดเจนครับ อย่างเช่น แทนที่เราจะส่งโปรโมชั่นแบบเดียวกันให้ลูกค้าทุกคนใช่ไหมครับ AI เนี่ยมันช่วยเลือกสินค้า หรือว่าข้อเสนอที่มันตรงกับความสนใจของลูกค้าแต่ละคนได้เลย
อือหือ
หรือการใช้แชทบอทที่เดี๋ยวนี้ฉลาดขึ้นเยอะ ตอบคำถามพื้นฐานได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ก็ช่วยลดเวลารอของลูกค้า เพิ่มความพึงพอใจได้เยอะ
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเพิ่มประสิทธิภาพหรือลดต้นทุนนะครับ แต่มันคือการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลย
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ไอ้ช่องว่าง 65%กับ 25%ที่เราคุยกันตอนต้น มันต้องมีเหตุผลแน่ ๆ งานวิจัยเขาบอกไหมคะว่าอุปสรรคสำคัญสำคัญคืออะไรบ้าง
มีครับ ชัดเจนเลย อุปสรรคหลัก ๆ ที่ SME ชี้เป้าตรงกันเลยนะ คือข้อจำกัดด้านงบประมาณ เรื่องนี้กว่า 70%บอกว่าเป็นปัญหาใหญ่เลย
70%เลยเหรอคะ
ครับ เพราะการลงทุน AI มันไม่ใช่แค่ซื้อซอฟต์แวร์จบไงครับ มันรวมถึงค่าที่ปรึกษา ค่าพัฒนา หรือแม้แต่การจ้างคนเก่งๆ ซึ่งบุคลากรที่เชี่ยวชาญด้าน AI เนี่ย ก็หายากแล้วก็ค่าตัวสูงด้วย อันนี้ก็ตามมาด้วยปัญหาที่ 2 คือ ขาดแคลนคนที่มีทักษะด้าน AI โดยตรงในองค์กร
นอกเหนือจากเรื่องเงินกับเรื่องคนแล้ว มีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ ที่เป็นกำแพงอยู่
มีครับ อีกเรื่องก็คือวัฒนธรรมองค์กร อันนี้ก็เป็นกำแพงสำคัญเหมือนกัน บางองค์กรอาจจะยังมีทัศนคติที่กลัวการเปลี่ยนแปลง หรือมองว่าเทคโนโลยีมันซับซ้อนน่ากลัว
อืม เข้าใจได้ค่ะ
ทำให้การจะเอา AI มาปรับใช้นี่มันยากขึ้นไปอีก แล้วก็สุดท้ายคือประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆ อย่างเรื่องความเป็นส่วนตัว แล้วก็ความปลอดภัยของข้อมูลลูกค้า คือการจะใช้ AI ได้ดีมันต้องมีข้อมูลใช่ไหมครับ แต่การจัดการข้อมูลนั้นก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย PDPA อย่างเคร่งครัด
ใช่เลยค่ะ เรื่อง PDPA นี่ก็เพิ่มความซับซ้อนเข้ามาอีก
ครับ มันก็เป็นภาระ เป็นความซับซ้อนที่เพิ่มเข้ามา
เจอทั้งกำแพงเรื่องเงินคนวัฒนธรรม แล้วก็กฎหมายอีก แล้วแบบเนี้ยทางออกของ SME คืออะไรคะ งานวิจัยพอจะมีข้อเสนอแนะไหมคะ
มีแนวทางที่น่าสนใจครับหนึ่งเลยคือการลงทุนพัฒนาทักษะบุคลากร อาจจะต้องมีหลักสูตรฝึกอบรมที่ออกแบบมาเพื่อ SME จริง ๆ เน้นให้เข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ได้จริง ไม่ใช่ทฤษฎีจ๋า
ค่ะ เน้นปฏิบัติ
ๆ ใช่ครับ 2 คือการสนับสนุนจากภาครัฐอันนี้ก็สำคัญมาก อาจจะเป็นรูปแบบเงินอุดหนุนโดยตรง หรือให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเพื่อจูงใจ แล้วก็ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายเริ่มต้นให้ SME
การพึ่งตัวเองกับรอภาครัฐช่วยอย่างเดียวอาจจะไม่พอใช่ไหมคะ มีทางอื่นอีกไหม
อีกทางที่สำคัญมาก ๆ เลยคือการสร้างความร่วมมือครับผม SME อาจจะไม่จำเป็นต้องสร้างทุกอย่างเองทั้งหมดนะ การจับมือกับบริษัทเทคโนโลยี หรือผู้ให้บริการ AI เนี่ยสามารถช่วยให้เข้าถึงเครื่องมือ แล้วก็ความเชี่ยวชาญได้เร็วขึ้นมาก
อ๋อ เป็น partner กันไปเลย
ใช่ครับ แล้วก็นอกจากนี้ การที่ผู้บริหารเองให้ความสำคัญ สื่อสารเป้าหมาย ประโยชน์ให้ชัดเจนทั่วทั้งองค์กรเนี่ย ก็จะช่วยลดแรงต้านภายใน แล้วก็สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่พร้อมจะรับนวัตกรรมใหม่ๆ ได้ดีขึ้นครับ
สรุปภาพรวมได้ว่า SME ในกรุงเทพเนี่ยรู้จัก AI กันเยอะแล้ว แต่ว่ายังลังเลที่จะเอามาใช้จริง เพราะติดปัญหาหลักๆ ก็คือเรื่องเงิน เรื่องคน วัฒนธรรมองค์กร แล้วก็ความซับซ้อนเรื่องข้อมูลกฎหมายต่างๆ แต่ก็ยังพอมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ ผ่านการเรียนรู้พัฒนาคน การสนับสนุนจากภาครัฐ แล้วก็การหาพันธมิตรทางธุรกิจเข้ามาช่วย
ถูกต้องครับ คือการเตรียมพร้อมเรื่อง AI สำหรับ SME เนี่ย มันไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะครับในยุคนี้ แต่มันเป็นความจำเป็นเลย เพื่อความอยู่รอดแล้วก็การเติบโตในระยะยาว การลงทุนเรื่องคน การสนับสนุนจากภาครัฐ และการเปิดใจร่วมมือกับภายนอกเนี่ย จะเป็นกุญแจสำคัญเลยครับ ที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพมหาศาลของ AI ให้กับธุรกิจ SME ของไทยเราได้ แต่ว่าก่อนจะจบผมมีประเด็นที่อยากฝากให้คิดต่อนะครับ
เชิญเลยค่ะ
คือนอกเหนือจากเรื่องเทคโนโลยี บุคลากร หรือว่าเงินทุนแล้วเนี่ย สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญมากๆเลย แต่บางทีอาจจะถูกมองข้ามไป คือความพร้อมของข้อมูล หรือ data readiness
อืความพร้อมของข้อมูล
ใช่ครับ แล้วก็การมีกรอบการกำกับดูแลข้อมูล หรือ data governance ที่ดี ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ข้อมูลลูกค้าที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ย มันมีคุณภาพพอไหม พร้อมใช้งานหรือยัง แล้วก็มีการบริหารจัดการที่ถูกต้อง ปลอดภัยตามกฎหมายหรือยัง เพราะว่า AI จะเก่งแค่ไหนถ้าข้อมูลตั้งต้นมันไม่ดีหรือมันไม่พร้อมเนี่ย ก็เหมือนรถแข่งที่ไม่มีน้ำมันครับ
เห็นภาพเลยค่ะ
มันไปต่อไม่ได้ หรืออาจจะพาเราไปผิดทางได้เลยครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ข้อมูลคือขุมทรัพย์จริง ๆ แต่ต้องจัดการให้เป็นระบบด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่อง AI กับ SME กันไปพอสมควรเลย อย่าลืมนะคะ เทคโนโลยีเดินหน้าทุกวัน เราไม่ตามเท่ากับถอยหลังค่ะ